ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ระวังตายคาประตูนิพพาน ในหนังสือ พุทธวจนะหมวดธรรมฉบับคู่มือโสดาบันหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบสี่ หน้าที่หกสิบหกข้อที่เจ็ดสิบหก สุนัขขตะ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ จะมีภิกขุบางรูปในกรณีนี้ มีความเข้าใจของตน มีความหมายอันสรุปได้อย่างนี้ ว่า ตัณหานั้น สมณะกล่าวกันว่าเป็นลูกศร โทษอันมีพิษของอวิชชาย่อมงอกงาม เพราะฉันทราคะ และพยาบาท ลูกศรคือตัณหานั้น เราละได้แล้ว โทษอันมีพิษของอวิชชา เราก็นำ ออกไปหมดแล้ว <coughs> เราเป็นผู้น้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบดังนี้ แต่เธอนั้น ย่อมตามประกอบซึ่งธรรมทั้งหลาย อันไม่เป็นที่สบาย แก่ผู้น้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบ คือตามประกอบซึ่งธรรม อันไม่เป็นที่สบาย ในการเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้สึกธรรมอารมณ์ด้วยใจ อันล้วนไม่เป็นที่สบาย เมื่อเธอตามประกอบซึ่งธรรม อันไม่เป็นที่สบายเหล่านี้อยู่ ราคะ ย่อมเสียบแทงจิตของเธอ เธอมีจิต อันราคะเสียบแทงแล้ว ย่อมถึงความตายหรือความทุกข์เจียนตาย <coughs> สุนัขตะ เปรียบเหมือนบุรุษ ถูกยิงด้วยลูกศร อันอาบไว้ด้วยยาพิษ อย่างแรงกล้า มิตรอมาตย์ ญาติสาโลหิตของเขา จัดหาหมอผ่าตัดมารักษา หมอได้ใช้สัตราชำแหละปากแผลของเขา แล้วใช้เครื่องตรวจค้นหาลูกศร พบแล้วถอนลูกศรออก กำจัดโทษอันเป็นพิษ ที่ยังมีเชื้อเหลือติดอยู่ จนรู้ว่า <coughs> ไม่มีเชื้อเหลือติดอยู่แล้ว กล่าวแก่เขาอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญ ลูกศรถูกถอนออกแล้ว โทษอันเป็นพิษ เรานำออก จนไม่มีเชื้อเหลืออยู่แล้ว ท่านไม่มีอันตรายอีกแล้ว และท่านจะบริโภคอาหารได้ตามสบาย แต่อย่าไปกินอาหารชนิดที่ไม่สบาย แก่แผล อันจะทำให้แผลอักเสบ และจงล้างแผลตามเวลา ทายาที่ปากแผลตามเวลา เมื่อท่านล้างแผลตามเวลา ทายาที่ปากแผลตามเวลา อย่าให้หนองและเลือด เกอะกรังปากแผล และท่าน อย่าเที่ยวตากลมตากแดด เมื่อเที่ยวตากลมตากแดด ก็อย่าให้ฝุ่นละอองของโสโครกเข้าไปในปากแผล บุรุษผู้เจริญ ท่านจงเป็นผู้ระวังรักษาแผล มีเรื่องแผลเป็นเรื่องสำคัญเถิดนะ ดังนี้ บุรุษนั้นมีความคิดว่า หมอถอนลูกศรให้เราเสร็จแล้ว โทษอันเป็นพิษ หมอก็นำออกจนไม่มีเชื้อเหลืออยู่แล้ว เราหมดอันตราย <coughs> เขาจึงบริโภคภาชนะที่แสลง เมื่อบริโภคภาชนะที่แสลง แผลก็กำเริบ และเขา ไม่ชะแผลตามเวลา ไม่ทายาที่ปากแผลตามเวลา เมื่อเขาไม่ชะแผลตามเวลา ไม่ทายาที่ปากแผลตามเวลา หนองและเลือด ก็เกลอะกรังปากแผล เขาเที่ยวตากลมตากแดด ปล่อยให้ฝุ่นละอองของโสโครก เข้าไปในปากแผล และเขาไม่ระวังรักษาแผล ไม่มีเรื่องแผล เป็นเรื่องสำคัญ เขานำโทษพิษอันไม่สะอาด ออกไปด้วยการกระทำอันไม่ถูกต้องเหล่านี้ แผลจึงมีเชื้อเหลืออยู่ แผลก็บวมขึ้น เพราะเหตุทั้งสองนั้น บุรุษนั้นมีแผลบวมแล้ว ก็ถึงซึ่งความตายบ้าง หรือความทุกข์เจียนตายบ้าง นี้ฉันใด สุนัขตะ ข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน คือข้อที่ภิกขุบางรูป สำคัญตนว่าน้อมไปแล้ว ในนิพพานโดยชอบ แต่ตามประกอบในธรรม ไม่เป็นที่สบายแก่การน้อมไปในนิพพานโดยชอบ ราคะก็เสียบแทงจิตของเธอ เธอมีจิตอันราคะเสียบแทงแล้ว ย่อมถึงความตาย <coughs> หรือความทุกข์เจียนตาย สุนัขตะ ในอริยวินัยนี้ความตายหมายถึง การบอกคืนสิกขา เวียนไปสู่เพศต่ำ ความทุกข์เจียนตายหมายถึง การต้องอาบัติอันเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้